สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องพลอยนะคะ อยู่ที่ศูนย์กิฟฟารีนโชคชัยสี่นะคะ วันนี้เรามีเรื่องจะมาเมาให้ฟัง ใครที่อยากจะผิวขาวขึ้นใสขึ้นเนียนขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอเคล็ดลับจากน้องพลอยนะคะ น้องพลอยค่ะพักนี้น้องพลอยสวยขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผิวเด้งมากทำอะไรมาบอกหน่อย
ช่วงนี้เหรอคะก็พลอยก็จะใช้เนี่ยค่ะไฮยาเซรั่มค่ะก็คือจะใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นก่อนนอนค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฮยาเซรั่มนะคะ อันนี้แม่อ้ำใช้นะคะ การันตีจากยอดขายล้านขวดนะคะ ตัวนี้เป็นไฮยาลูรอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยอรมันนะคะ ซึ่งกิฟฟารีนภาคภูมิใจ แล้วก็มีคนใช้ไปแล้วมากกว่าร้อยมากกว่าล้านขวดนะคะ อันนี้ต้องลองเป็นพรีเซรั่มเช้าและก่อนนอนนะคะ ต่อไปสวยข้างนอกแล้วข้างในมีทานอะไรเพิ่มหรือเปล่า ครั้งนี้เปล่งปลั่งมากเลย
มีค่ะ
บอกหน่อยค่ะ บอกเคล็ดลับหน่อย
เคล็ดลับของพลอยนะคะก็มีนี่ค่ะ Red ซี อี Max ค่ะก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดตอนหลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารกลางวันค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเพิ่มเติมของน้องพลอยนะคะ เครป ซี-อี แมกซ์ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นตัวที่ขึ้นชื่อของกิฟฟารีนนะคะ เนื่องจากว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่นของเราเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ในการที่ทำให้สิวฝ้ากระจุดด่างดำลดน้อยลงนะคะ เป็นอาหารผิวนะคะ แล้วก็ยังผสานด้วยวิตามินซีกับวิตามิน อี นะคะ วิตามินซีก็เสริมสร้างคอลลาเจนให้กับเรานะคะ วิตามิน อี ก็ช่วยเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ เพิ่มความเต่งตึงให้กับผิวเรา แล้วเรายังใส่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งเป็นสูงที่สุดนะคะ ในโดสตลาดตอนนี้ ก็ทำให้ผิวน้องพลอยสวยขึ้นนะคะ เนี่ยสังเกตนะคะ ผิวจะกระชับนะคะ เนียนสว่างใสนะคะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์กิฟฟารีนทุกสาขานะคะ หรือทางแม่ทีม หรือว่าผู้ที่ท่านรู้จักที่ทำกิฟฟารีนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องพลอย